สวัสดีค่ะ หลายๆ คนคงเคยได้ยินคำว่า ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าเรเนซองส์กันใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ยุคที่คนยุโรปหันกลับไปชื่นชมผลงานศิลปะสวยๆ ของกรีกโรมันเท่านั้น แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของโลกตะวันตก ที่ทำให้ยุโรปค่อยๆ ก้าวออกจากยุคมืดเข้าสู่ยุคที่เรารู้จักกันในปัจจุบันค่ะ ต้นเหตุจริงๆ ของการฟื้นฟูศิลปวิทยาเริ่มจากเศรษฐกิจค่ะ หลังศตวรรษที่ 11 และศตวรรษที่ 12 การค้าขายในยุโรปเริ่มฟื้นตัว จากที่เคยซบเซามานาน พ่อค้ารวยขึ้น เมืองใหญ่ๆ อย่างฟลอเรนซ์ มิลาน เวนิส ก็กลายเป็นศูนย์กลางแห่งเศรษฐกิจค่ะ พอประชาชนเริ่มรวยขึ้น ก็หันมาสนับสนุนผลงานศิลปะ วิทยาการเพื่อแสดงฐานะและความรู้มากขึ้น เช่น ตระกูลเมดิซีในฟลอเรนซ์ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นผลมาจากสงครามครูเสด เพราะทหารและพ่อค้าชาวยุโรปได้ไปเจอความรู้วิทยาการใหม่ๆ จากตะวันออก ทั้งคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ การแพทย์ ทำให้คนยุโรปสนใจที่จะหันกลับไปขุดภูมิปัญญาเก่าๆ ของตนเอง อย่างกรีกโรมันค่ะ
และถ้าเจาะลึกลงไปจะเห็นว่าการฟื้นฟูศิลปวิทยาไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดนะครับ มันเหมือนเป็นผลรวมของหลายปัจจัยทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และการเปลี่ยนแปลงในสังคม เช่น เมื่อคนเริ่มเดินทางติดต่อกันมากขึ้น ความรู้จากอิสลามและจีนก็หลั่งไหลเข้าสู่ยุโรป กระดาษจากจีนหรือวิชาคณิตศาสตร์จากโลกอาหรับต่างก็มีบทบาทสำคัญ สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวยุโรปเริ่มเปิดใจมองโลกกว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกรอบศาสนาเหมือนเดิม
อีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญคืออำนาจของศาสนจักรเริ่มลดลง เดิมทีคริสตจักรมีอิทธิพลมาก ควบคุมความคิดและการใช้ชีวิตของผู้คน แต่พอเกิดความขัดแย้งระหว่างสันตะปาปากับกษัตริย์ฝรั่งเศส จนถึงขั้นย้ายสำนักสันตะปาปาไปเมืองอาวียง บวกกับเหตุการณ์มหาศาสนาเภทที่ยุโรปมีสันตะปาปา2-3 พระองค์พร้อมกัน ทำให้ความศรัทธาของผู้คนต่อคริสตจักรสั่นคลอน และเปิดโอกาสให้ความคิดใหม่ๆเบ่งบานมากขึ้นค่ะ
พูดง่ายๆคือผู้คนเริ่มตั้งคำถามต่ออำนาจศาสนจักรครับ พวกเขาไม่ยอมรับความจริงแค่เพราะนักบวชบอก แต่เริ่มใช้เหตุผล ใช้การสังเกต และใช้ประสบการณ์ของตัวเอง สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ยุโรปค่อยๆเปลี่ยนจากการมองโลกผ่านศาสนาไปสู่การมองโลกผ่านวิทยาศาสตร์และศิลปะ
ทีนี้พอเศรษฐกิจดีขึ้น ศาสนจักรก็อ่อนลง คนยุโรปก็หันกลับมามองตัวเองว่า มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อรอไปสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตบนโลกนี้ให้เต็มที่ด้วยค่ะ แนวคิดแบบนี้เรียกว่าแนวคิดมนุษยนิยม มันให้ความสำคัญกับมนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์ และความสุขในชีวิตปัจจุบันค่ะ ที่แตกต่างจากยุคกลางที่ทุกอย่างถูกผูกไว้กับศาสนาเพียงอย่างเดียว ยกตัวอย่างนักปราชญ์คนสำคัญนะคะ เช่น ฟรานเชสโก เปตราร์ก ก็ถูกเรียกว่าบิดาแห่งมนุษยนิยมค่ะ เพราะเขารื้อฟื้นการศึกษาขึ้นมาใหม่ ภาษาละตินแบบโบราณ และงานวรรณกรรมกรีกโรมันด้วยค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ แนวคิดมนุษยนิยมไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนหรืองานเขียนนะครับ แต่มันแทรกซึมไปในทุกแขนงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม ดนตรี หรือแม้แต่การเมือง เราจะเห็นว่ามีการออกแบบโบสถ์หรืออาคารที่ไม่ใช่เพื่อศาสนาอย่างเดียว แต่เพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ด้วย และนี่คือครั้งแรกที่คนยุโรปเริ่มมองว่าศิลปะสามารถสะท้อนความคิดและตัวตนของมนุษย์ได้
นอกจากด้านความคิดแล้วนะคะ ในด้านศิลปะและวิทยาการก็เปลี่ยนไปด้วย ศิลปินหันมาสนใจความสมจริงของมนุษย์ การใช้มิติแสงเงา นักประดิษฐ์ก็คิดค้นสิ่งใหม่ๆ เช่น โยฮันเนส กูเตนเบิร์ก ที่พิมพ์คัมภีร์ไบเบิลด้วยแท่นพิมพ์เคลื่อนย้ายได้ในปีคศ 1454 ค่ะ นวัตกรรมนี้ทำให้ความรู้แพร่หลายอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นตัวเร่งสำคัญของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาค่ะ
และถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง การฟื้นฟูศิลปวิทยาก็เหมือนการปูรากฐานให้โลกยุคใหม่เลยครับ มันทำให้เกิดบรรยากาศที่เปิดกว้างต่อการทดลองและการค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นโคเปอร์นิคัสที่เสนอว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ หรือผลงานอันล้ำค่าของเลโอนาร์โด ดาวินชี ทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตของยุคเรเนซองส์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปอย่างถาวร
เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูศิลปวิทยาไม่ใช่แค่เรื่องงานศิลป์สวยๆ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์โลก จากยุคกลางที่เคร่งศาสนาเข้าสู่ยุคใหม่ที่มนุษย์กลายเป็นศูนย์กลางความคิด ถ้าไม่มีเรเนซองส์โลกอาจไม่มีผลงานของเลโอนาร์โด ดาวินชี หรือแม้แต่แนวคิดเสรีภาพทางวิชาการที่เรามีทุกวันนี้ก็ได้นะคะ